Good morning ค่ะ วันนี้โค้ชอาจจะตื่นสายนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็กราฟเป็นไปตามคาดที่วาดเอาไว้เนาะก็ถึง TP ที่หนึ่ง TP ที่สอง TP ที่สามนะคะ สี่เจ็ด หกหนึ่งแปดเจ็ดนะคะ แล้วก็4812นะคะ ก็ถึงแล้วเนาะเหลือ TP อีก4895 4922 4948 4973แล้วก็5,000 <laughs> ในที่สุดนะคะกราฟก็ไปถึง5,000ตามที่คิดเลยเป๊ะๆนะคะก็ตามที่บอกนะคะแล้วก็5,097นะมีแววจะไปทางนู้นนะคะจะขึ้นขึ้นยังไม่หยุดหย่อน นะคะขึ้นอย่างไม่ย่อท้อนะคะเช่นเดียวกันที่มุมมองของโค้ชก็มองว่ากราฟขึ้นอยู่นะคะแบบไม่ย่อท้อเช่นกันนะคะก็ นะคิดว่าน่าจะไปนี่แหละนะก็ตามราคาที่บอกนะคะใน time frame เล็กM 5 นาทีเนาะ M 5 นาทีก็น่าจะขึ้นไปที่4895 922 948อะไรเงี้ยก็ขึ้นนะคะไปดูที่ M 30นะคะ894889โอเคก็ถึงนะคะแล้วก็5,000นะ5,005 5,033เนาะ 5,167 5,240 5,314แล้วก็5,549นะคะ จากที่วัดได้ ก็คิดว่ากราฟจะไปตรงนั้นนะคะคิดว่ากราฟจะไปตรงนั้น แต่อาจจะมีย่อมีอะไรบ้างนะ ก็รอดูว่าถ้าเขาสามารถที่จะย่อได้เหมือนกองนี้ย่อได้แบบนี้ ก็อาจจะมีย่อแล้วก็แต่ก็ขึ้นต่ออยู่ดีนะคะเพราะว่ากราฟมีเป้าตรงนั้นนะนะตรงนี้ก็เบรกไปแล้วนี่ เบรกไปอันนี้ก็เบรกไปเอาขึ้นขึ้นใหญ่โตนะคะก็ เนาะตามคาดที่วาดเอาไว้นะคะสำหรับโค้ชยังคง follow by นะคะเพราะว่าเป้าหมายยังไปไม่ถึงเลยนะคะเป้าหมายมีสองขยักนะขยักแรกก็คือโซนนี้แหละตั้งแต่ 4851ไปจนถึง5,000นะคะแล้วก็เป้าหมายที่สองนะคะเป้าหมายที่สองที่กราฟจะต้องไปแตะก็คือ 5,161เอ้ย67ถึง5,314หรือว่า5,547นั่นเองนะคะก็มีโอกาสที่จะไปตรงนั้นนะคะถ้าเกิดว่ากราฟยังคงดิ่งแบบนี้นะคะก็คงแบบ ยืดตัวได้สวยขนาดนี้นะคะไม่ย่อไม่พักไม่เหนื่อยก็น่าจะไปแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีการ breakout ย่อลงมาแล้วเดี๋ยวโค้ชจะอัปเดตให้ใหม่นะคะแต่ว่าน่าจะมีโอกาสที่จะไปถึง4889อะไรเงี้ยสี่ 927 4961 นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะถึงเช่นกันนะคะ โอเคเนาะด้วยโครงสร้างของกราฟนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจวิ่งไปขนาดนี้นะคะสำหรับโค้ชคือ follow buy อยู่แล้วนะคะ ใครที่ buy ตามกันมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่ส่งราคาให้นะคะ เมื่อคืนนี้ที่ส่งราคาให้ที่โค้ชส่งราคาให้เมื่อคืนนี้ รู้สึกว่าจะเป็นโครงสร้างนี้ เปล่า โครงสร้างนี้ อ่ะเมื่อคืนส่งโครงสร้างนี้นะคะ ไปก็ถึงทุก TP แล้วนะคะ 4772 4778 4786 ก็ถึงทุก TP แล้วนะคะ แล้วก็ตั้งรับนะคะ ตั้งรับที่โซนนี้นะคะ ที่โซนนี้นี่ แล้วก็โซนนี้อ่ะตั้งรับที่โซนนี้สองโซนนี้ แล้วก็ขึ้นไป TP ตรงนี้ โอเคเลยนะคะ ก็ถึงตามคาดแถมเกินคาดอีกต่างหากนะคะ ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆ เพราะว่ากราฟจะขึ้นเนาะแล้วเรารอดูโครงสร้างตรงนี้ว่าเขาจะย่อหรือว่าจะบินเบรกเลย ถ้าบินเบรกเลยก็นั่นแหละตามคาดที่วาดเอาไว้ คาดที่วาดเอาไว้นะคะที่4,851 4,898 4,927 961 หรือ 5,033 นะคะ จนกระทั่ง breakout 5,033 ได้ก็จะไปที่นู่นเลยนะคะ 5,167 นะคะ 5,240 5,300 314 นะคะ ไปจนถึง 5,547 นะ ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกก็จะไปตรงนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะนะคะสำหรับโค้ชก็ถือว่าประสบความสำเร็จในมุมมองนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเก็บกำไรได้เยอะๆนะคะค่ำคืนนี้เจอกันเหมือนเดิม1 ทุ่มเนาะ เจอกันเหมือนเดิม1 ทุ่มนะคะ แล้วพบกันอีกคลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ กด follow by นะคะ